โอเคครับ ขอสวัสดีทุกคนฮะ วันนี้ก็เอ่อผมจะมาพูดถึงบล็อกสีเนาะตรงนี้ โอเคครับ งั้นเดี๋ยวเราไปดูกันที่ shop เลยแล้วกันเนาะ เพราะว่าถ้าดูตรงสร้าง
いらっしゃいませ。
deck อะยากเพราะว่ามันมีหลายสีมาก
どれにします？
มันไม่มีแค่ชมพูแบบเหมือนบล็อกก่อนๆเนาะตรงนี้อ่าฮะ ประมาณนั้นก็โอเค งั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยแล้วกันนะตรงนี้ โอเคครับ ก็เอ่อบล็อกสีเนาะตรงนี้นะฮะ
どのパックを購入します？
โอเคบล็อกสีเนี่ยมันจะมีของสามัญบางใบอยู่ที่ว่ามันได้ใช้ในอนาคตนะฮะ ตรงที่ว่าเอ่อเดี๋ยวเราพูดถึงแต่ละสีก่อน สีแดงเนี่ยเราจะมีสองสายคือบาร์ฟกับเอ่อมหาเนวาน่านะครับ ประมาณนั้นนะฮะที่เก่งเนาะแล้วก็เท่าเนี่ยจะมีสองสายเหมือนกัน มันจะเป็นเซราฟเคียวไลท์กับตัวของอุกาบาตนะฮะ ต่อมานะครับก็เป็นบาสเทียนนะของสีเหลืองนะฮะ สีม่วงรู้สึกจะเป็นบรูซนะครับ คู่กับตัวของอีดอนนะฮะตัวนี้ เอ่อสีเขียวมีสองอันเหมือนกันนะ ก็คือตัวของซอก้าฮะ แล้วก็เป็นตัวของแมกโนเดียเอลเดอร์นะฮะ สายที่สามของมันก็คือจะเป็นเอ่อแฟลกเบิร์กนะฮะ เอ่อต่อมาหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว ถามว่าบล็อกนี้อ่ะเดี๋ยวเราไล่สีแล้วกันเนาะว่าทำไมแดงเนี่ยมันมีอะไรน่าเก็บบ้างนะฮะหนึ่งอย่างครับเออนี่เป็น budget ของมหาเนวาน่าเนาะก็พูดไว้ก่อน คือทิกมูนเนี่ยสามารถทำให้มหาเนวาน่าเนี่ยชุบขึ้นมาแล้วไงเดิมได้ แต่จริงๆมันก็คือการจ่ายหนึ่ง ซี บี แล้วก็คืนหนึ่ง ซี บี อ่ะมันก็เหมือนไม่ค่อยได้อะไรมากเท่าไหร่นะฮะแต่ตรงนี้ถ้าเกิดเราชุบทิกมูนขึ้นมาเนี่ยเราเอาไปทำอะไรต่อไปได้นะบอกก่อนมันทำได้แค่ไงเดิมจริงๆซึ่งจริงๆมันก็แค่แค่ budget หนึ่งของมหาเนวาน่าแต่ว่าจริงๆเราไม่ต้องใช้ก็ได้ แต่ตัวที่สำคัญจริงๆของแดงเนี่ย มันไม่ใช่ใครฮะมันคือเอ่อเอสพาราเดียฮะอ่าผมขอไปแจ้งเตือนก่อนแล้วกันฮะโอเคเอสพาราเดียเนี่ยสามารถเอาเล่นกันได้กับทุก deck นะฮะเช่นอะไรบ้างครับกีโทฟิโกกีโฟกิล่าในอนาคตนะครับ ส่วนตอนนี้ก็จะมีมหาเนวาน่ามีอะไรอีกเอ่อยูจินยูจินไทยมี promo แล้วสามารถเล่นเอ็กพาราเดียได้เลยนะครับ แล้วก็มีฮิลานุยนะฮะประมาณนั้นนะก็แนะนำว่าให้เก็บไว้ครับสำหรับเอ่อเจ้าตัวเอ็กพาราเดียตัวนี้นะฮะเอ่อต่อมาของบาร์บล็อกนี้มันมีอะไรน่าเก็บบ้างนะ เอาผมจะพูดแค่ของสำคัญสำคัญที่มันใช้ยาวๆนะ อ่า เป็นหอกแล้วกัน ตัวหอกเนี่ยบอกว่า เราสามารถ ซี บี หนึ่งครับ แล้วก็แปะมันเนาะ แปะมันแล้วมันจะจั่วได้ แล้วสามารถเล่นออเดอร์อาวุธเพิ่มได้อีกรอบหนึ่ง คือใบนี้ทำให้บัฟเร็วขึ้นตรงที่ว่ามันสามารถติด turn แรกติดนี่เสร็จติดโล่เสร็จแล้วก็อาวุธสองข้างได้เลยตรงนี้เป็นอะไรที่ดีมากๆแนะนำว่าคนเล่นบาฟก็ควรเก็บไว้ฮะ เอ่อบล็อกแรกๆเนี่ยบาร์ผมแนะนำว่าให้เก็บใบนี้มาด้วย แนะนำก็คือเก็บของมีไปเลยก็ได้ ไม่ได้บอกว่าถ้าเกิด rear guard ฝั่งข้ามถูกยิง ซี บี หนึ่งครับ soul charge หนึ่งแล้วก็เลือกยิงเพิ่มอีกตัวหนึ่งแล้วก็ตัวมันบวกหมื่นคือหลักๆคือมัน soul charge ได้ คือบล็อกแรกไอ้ตัวนี้ยังใส่อยู่เป็นของซับยูจีนะตรงนี้ สีแดงน่าจะหมดแล้วฮะ ผมคิดว่าหลักๆน่าประมาณนี้นะ คือคลิปนี้มันจะไม่ยาวมากนะฮะ เพราะผมตั้งใจว่าจะพูดให้จบเร็วๆนะฮะ เพราะว่า ถ้าเกิดเราพูดหมดอ่ะ มันจะยาวไป โอเคครับของเออของแดงก็ประมาณนี้นะฮะ เดี๋ยวเราไปต่อกันที่สีถัดไปเอาเป็นสีอะไรดี เอ่อเอาเป็นสีม่วงแล้วกัน สีม่วงเนี่ยหรือสีน้ำเงินเนี่ย Dark State นะก็ของสามัญของคุณอยู่ตรงหน้าคุณแหละ คือเบนวอสเวลเลอร์ เพราะว่าสเวลเลอร์เนี่ยอนาคตก็ไปอยู่กับดาจิเวลได้อยู่ จะได้บอกว่าเวลาลงเรียก soul charge หนึ่งนะครับ แล้วก็เอ่อเวลาการเข้า soul โดยการ soul charge อะแล้ว van ของเราเนี่ยเป็นเกรดสามขึ้นไป มันจะบวกห้าพันซึ่งถ้าเกิดชาร์จเยอะๆเนี่ยมันจะบวก stack ได้ เป็นตัวที่เก่งมาก แล้วก็เป็นตัวปั๊มพลังที่โคตรโหดเลยโคตรอันตราย ถ้าเกิดคุณจะเล่นเจ็ตผมแนะนำว่าเก็บสเวลเลอร์ไว้ด้วย เพราะว่า deck ที่มีสเวลเลอร์กับไม่มีสเวลเลอร์ที่ต่างกันเยอะ ประมาณนั้นแล้วกัน เอ่อมีอะไรอีกไหมสีม่วง เออใบนี้ของบาโลมันไม่สามัญเท่าไหร่ก็ขอไม่พูดแล้วกันเนาะ เออสามัญม่วงมันน่าจะมีแค่เซเวลเลอร์นะ เออมีอีกตัวหนึ่ง ตัวนี้ผมขอพูดหน่อย ตัวนี้มันไม่อยู่แค่กีดอนนะ มันอยู่ได้กับทุก deck ที่ vanguard ของเราเนี่ยดูด rear guard เข้า soul ได้ แล้วเราสามารถใช้ใบนี้เพิ่มอีก wave หนึ่งได้นะ ประมาณนั้น สามารถเอาไปใช้กับใครได้บ้างนะ อนาคต มันจะมีเอ่อพวกอามาน่ากูจิโอถ้าหก wave นะครับ แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งคือ มันชื่ออะไรวะ อ๋อวีนัสลูเคียนะครับ ประมาณนั้นเก็บไว้ได้ แต่คนเล่นกีดอนก็ต้องเก็บอยู่แล้วถูกไหม แต่ถ้าเกิดคนไม่เล่นกีดอนก็อาจจะเป็นตัวเลือกหนึ่งนะ แต่ถ้าเกิดซื้อ complete มันก็ได้ครบอยู่แล้วนะ โอเคครับต่อมาเดี๋ยวผมมาพูดถึงสีเทากันหน่อย สีเทาเนี่ยจะมีสองสายคือเซราฟเคียวไลท์กับเป็นตัวของอุกกาบาตเซราฟเนี่ยไม่มีอะไรมาก มันไม่ต้องเก็บของสามัญอะไรเลย ประมาณนั้นส่วนอุกกาบาตเนี่ยผมมองว่าบอลนี้อุกกาบาตก็ค่อนข้างเก่ง เพราะว่าเขามีตัวนี้แล้ว ตัวนี้บอกว่า ถ้าเกิดเรายิงเนี่ยฝ่ายข้ามเนี่ยได้สามตัวขึ้นไปเนี่ย มันจะบวกห้าพันไม่สิบอกว่า เวลายิงอ่ะ ถ้าเกิดยิงได้ตัวหนึ่งขึ้นไป มันจะบวกห้าพันก่อนใช่ปะถ้าเกิดยิงสามตัวแม่งจะบวกคีหนึ่งซึ่งถ้าเกิดคุณเอ่อเช็คโอเวอร์ขึ้นมาเนี่ยไอตัวนี้แม่งขั้นต่ำสี่คีนะ แล้วเกิดโอเวอร์สองรอบเนี่ย ก็คือแปดคีเลยนะบอกก่อน ซึ่งเจออุกกาบาตบอลนี้ก็ไม่ควรให้บอร์ดเกินสามนะ เพราะว่าไม่งั้นมันจะบวกคีนะ เป็นอะไรที่อันตรายพอสมควร เอ่อมีอะไรอีกไหม อุกกาบาตจริงๆก็เก็บแค่ complete มันจะไม่น่ามีของสามัญเลยมากบอลนี้ ของสีเทานะ ขอเช็คก่อนแล้วกัน โอเค แล้วก็นี่เป็นโออุกกาบาตใบไหนของ น็อตเนเกอร์ใบที่บอกว่าเวลาใบนี้ถูกโยนอ่ะมันจะนับไปสองใบได้เป็นใบโคตรโหดโคตรอันตรายเลยใบนี้นะ แต่ใช้เสร็จต้องบายนะไม่งั้นมันจะเก่งเกิน เออบล็อกนี้ถ้าเกิดไม่นับดอก็น่าไม่น่ามีสามัญอะไรฮะตรงนี้ อ่ะผมขอเช็คให้หมดเลยแล้วกันเนาะ อืมไม่มีไม่มีครับสีเทาไม่มีสีเทาไม่มีถ้าผมจำไม่ผิด ต่อมา มันคือเอ่อ สีเหลืองฮะสีเหลืองเนี่ยก็จะมีของพวกบาเทียนครับหลักๆนะ แล้วก็มีของพวกเฮกซาออฟ โอเคครับก็แนะนำว่าเก็บของทีอันนี้ไม่น่ามีอะไรมากนะฮะ ซึ่งตัวใช้ในอนาคตเนี่ยมันมีไหม พอมีอยู่นิดหน่อย แต่ก็ไม่เยอะมากนะฮะตรงนี้อ่าเดี๋ยวเราพูดถึงใบสามัญของมันที่น่าใช้ในอนาคตแต่ว่าของบาเทียนเนี่ยมันเก็บแค่เกรดสามไงแต่ว่าของเฮกอะมันมีบางใบอยู่ ของเฮกนะครับใบนี้บอกว่า เมื่อจบไป turn ครับถ้าเกิดได้เช็คได้ trigger ใน turn นี้แล้ว van เป็นเฮกนะครับ หนึ่ง ซี บี ครับหนึ่ง soul เลือก rear guard ตัวอื่นครับสามารถจับลุกได้ใบนี้สามารถเอาไปใส่ในอนาคตได้ด้วยรวมรวมถึงรู้สึกช่วงอความารีนมาก็น่าจะยังใส่อยู่มั้ง ไอช่วงที่เป็นเฮกร่างสองอะนะเพราะว่าตัวนี้มันลุกง่ายดีฮะ แล้วก็ใบนี้มีใส่อยู่ช่วงหนึ่งมันช่วงบล็อกเจ็ดบล็อกแปดมาของ Hexa Off นะฮะ ใบนี้บอกว่าเมื่อจบ battle ครับมันตี เมื่อจบ battle ครับที่ unit ของเราตีเนาะ ซี บี หนึ่งครับทำเทคตาม trigger ที่เช็คได้ครับ critical เนี่ยเลือกในการไฟข้ามบึ้มได้ถ้าเกิดเป็น front เนี่ยสามารถจับเกรดสองหรือต่ำกว่าลุกได้เนาะตรงนี้ก็เป็นตัวหนึ่งที่สร้างเว็บได้เนาะ ก็พอได้นะตรงนี้ แต่หลักๆก็คือเก็บของพีทไม่มีอะไรนะตัวนี้ของนอกใส่ไม่น่ามีมากนะ เออเดี๋ยวผมพูดหน่อยนะคนเล่นสีม่วงนะฮะใบนี้เนี่ยก็อนาคตเก็บได้นะเพราะว่า ใบนี้ถ้าเกิดเอาไปเล่นกับเจตมันสามารถสร้างเวฟเพิ่มได้แต่เก็บไว้ก็ประมาณใบหนึ่งอะ ใบนี้บอกว่าเวลาการโจมตีที่มัน boost hit นะครับระเบิดตัวเองทิ้งเลือกเกรดหนึ่งจะ soul call ลงมาได้ซึ่งเกรดหนึ่งใน deck เจ็ตเก่งๆก็จะมีพวกจิวเวอร์คอร์ถ้าเกิดจะใส่แล้วก็มีพวกเป็นวอร์ตันแหละนะหรือพวกเจจี้ที่อยู่ใน soul ก็สามารถล่าออกมาได้เอาเก่งๆเลยปะมีเฉียนหลีสีม่วงอ่ะอีกใบหนึ่ง ประมาณนั้นแล้วกันนะ เออตรงนี้เราพูดถึง สีเหลืองไปแล้วเนาะ แดงครับน้ำเงินครับเทาครับเหลืองไปแล้วเหลือสีสุดท้ายครับคือสีเขียวนั่นเอง สีเขียวเนี่ยพูดไม่ยากเลยเพราะว่าสีเขียวเนี่ย มันมีอยู่ไม่กี่ใบ ซึ่งเอ่อมันก็มีแค่สองสายหลักๆเนาะก็คือ อ่าเป็นตัวของ Magnolia Elder นะครับ กับตัวของซอกา ถามว่าบล็อกนี้มีอะไรน่าเก็บบ้างเดี๋ยวเราพูดถึงซอก้ากันก่อน ซอก้าเนี่ยใบนี้เป็นตัวตีที่โหดโคตรโหดโคตรอันตรายเลย ตัวนี้บอกว่าถ้าเกิดเล่นน้องออเดอร์เนี่ยสามารถเลือกเทคได้คือชุบขึ้นมาได้เนาะ คือชุบขึ้นมาแล้วมันจะเลือกเทคคือบวกหมื่นหรือบวกคิ เป็นตัวโคตรโหดโคตรอันตรายต้นเกมถ้าเกิดใช้ออเดอร์เกรดหนึ่งชุบอะสามารถชุบขึ้นมาเป็นตัวตีหมื่นห้าได้ เอ่อ มีออเดอร์ซอก้าตัวนี้ด้วย เป็นตัวบวกไดซึ่งมันไม่ได้อยู่แค่ซอก้ามันมีบานเดที่ใช้ได้ด้วย แค่ต้นทิ้งออเดอร์ เอ่อ ต่อมา ไปที่บอกว่า ตอนจบ เอ่อ turn เนาะ ถ้าเกิดเราประสานเวทนะครับ หรือเราตี wave ห้าขึ้นไป เราสามารถ เอ่อ วิ่งเข้า soul หงาย dam ได้ ตัวนี้ก็เป็นตัวทางเลือก เออ หงาย dam ตัวนึงของสีเขียวแล้วนะ หลักๆของสีเขียวผมว่าน่าจะมีประมาณนั้นสำหรับซอก้านะฮะ อ่า ประมาณนั้น ประมาณนั้น ส่วน อ่า เดี๋ยวเราพูดถึงอะไรก่อนดี แมกโนเลียแล้วกัน แมกโนเลียเนี่ยผมแนะนำว่าเก็บทั้งสีไปเลย เพราะว่า แมกโนเลียของสามัญถามว่ามันมีไหมมันมี แต่ว่ามันใช้ของนอกสายด้วย อย่างอะไรครับที่อยู่ข้างล่างมันนี่ไง Inlet Pulse Dragon นะฮะ ตัวนี้บอกว่าตอนจบ battle ครับ ถ้าเกิดตี wave สี่ขึ้นไปอ่ะ วิ่งเข้า soul จั่วหนึ่งได้แม่งเป็นตัวที่โคตรโหดโคตรอันตราย เพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่า Vanguard เนี่ยตัวเนี้ยเวลาไล่ลงมา มันสามารถลากยุงออกมาได้เรื่อยๆเว้ย แล้วยุงอะมีสี่ตัว แม่งเหมือนเหมือนมีประมาณสิบตัว แล้วก็คือมันเป็นตัวที่แบบจั่วได้แล้ววน soul ได้นะฮะ แล้วตัวนี้ก็ลากออกมาใหม่วนอย่างนี้เรื่อยๆ ซึ่งการชุบของมันนะไม่มีแค่เอลเดอร์ มันมีออเดอร์ชุบของสีเขียวอีก มันทำให้เราได้จั่วเรื่อยๆนะสำหรับแมกโนเลียก็เป็น deck ที่รวยมากๆ ก็ประมาณนั้นเนาะสำหรับแมกโนเลีย ก็แนะนำว่าเก็บของพีไปเลยนะ แต่ผมดูก่อนนะว่าตัวตีบล็อกนี้มันจะมี อ๋อ มีพาเคโลนะครับ พาเคโลเนี่ยชุบตัวเองได้เรื่อยๆเลยก็บวกห้าพันเป็นตัวตีสิบสี่ ไม่แย่ไม่แย่ บล็อกนี้มันยังใช้แน่นอนแหละ ไอตัวนี้นะฮะ เป็นตัวตีที่ขอกาสองใบฮะ อุ้ย ผมลืมพูดออเดอร์ใบนี้ไป ก็ใบนี้เก็บไว้ด้วยนะ ซอก้าบล็อกสิบใช้นะ ไอบล็อกหน้ากากอะครับ โอเคครับ ก็น่าจะประมาณนี้นะฮะ อ่า เดี๋ยวเรามาพูดถึงสายสุดท้ายของบล็อกนี้กันหน่อย มันก็คือ แฟกเบิร์กดากอนฮะ แฟกเบิร์กเนี่ยถามว่าใบนี้น่าเก็บไหมโคตรน่าเก็บ ใบนี้บอกว่าตอนจบ battle ครับที่มันตีเกียร์สามขึ้นไป มันสามารถลุกขึ้นมาได้ ถ้าเกิด van ติดชื่อแฟกเบิร์ก แล้วก็วิ่งเข้า soul จั่วได้เหมือนเดิม ซึ่งตัวนี้ทำให้แฟกเบิร์กเริ่มหลังเนี่ยมีอะไรทำโดยที่มันไม่ต้องจ่ายบาสจ่ายอะไรทั้งนั้น โดยจ่ายแค่หนึ่ง soul สามารถลุกได้เลย ก็เป็นตัวอินเตอร์เพาตัวนี้เนาะ แล้วก็มาจั่วให้แฟกเบิร์กด้วย ประมาณนั้นเนาะตรงนี้ อ่ะเดี๋ยวเรามาทวนกันนิดนึงนะว่าของน่าเก็บมีอะไรบ้างนะตรงนี้ เออ อันนี้ผมจะไม่นับ trigger นะ trigger มันต้องเก็บอยู่แล้ว เออ เอาของน่าเก็บที่ว่าไม่ต้องไม่นับความคิดแล้วกันที่ว่าแบบใช้กันในอนาคตได้นะฮะ ก็จะมี X Paladia หนึ่งตัว เอ่อ เบนวออีกตัวหนึ่ง ไอตัวนี้ แต่ตัวนี้ไม่น่าเก็บเท่าเบนวอแต่เบนวอน่าเก็บกว่า เออ Inlet House ครับ ตัวจั่วของสีเขียวใช้ได้หลาย deck มาก ไอ้ตัวนี้จริงๆมันนอกจากสองก้าก็พอได้อยู่นะ แต่ว่ามันจะไม่มีคีย์ มันจะส่วนใหญ่จะเอาไปเป็นแบบตัวตีสิบห้ามากกว่า ถ้าเกิดจะใส่นะ คือแค่คุณมีตัวใบชุบอะคู่กับมันก็เก่งแล้ว ออเดอร์ชุบสองก้าครับ แล้วก็ตัวห้าเวฟไงแดม เออ ไอตัวนี้ก็พอได้ โอเค ตัวนี้ด้วยนะครับ ตัวนี้บอกว่าเวลาเรียกการ์ดของฝ่ายข้ามครับ ลงมานอกเหนือจากมือครับ จับเลได้ ตัวนี้อยู่ได้หลาย deck มากๆฮะ ก็แนะนำว่าให้เก็บไว้นะตรงนี้ ไอ้นี่ผมไม่ชัวร์นะ ใบนี้บอกว่า ถ้าเกิดบูนฮิต Vanguard นะฮะ บายการ์ดออเดอร์จาก drop zone ฮะ แล้วก็เลือกออเดอร์จาก drop นะ เอาขึ้นมือ อ๋อ โอเค ก็คือเลือก บายออเดอร์ครับ จาก drop ใบหนึ่ง แล้วก็เลือกออเดอร์ใบหนึ่งขึ้นมือก็ไม่แย่ จริงๆเคยเห็นช่วงหนึ่งก็ใส่อยู่นะโอเค ผมลืมพูดตัวนี้เลย ตัวนี้ของเมโลเนี่ยก็ใช้ได้นะ ตัวนี้มันสามารถเอาไปชี้กิมนกสุราเพื่อโอนพลังแรงๆได้นะ เพราะว่ามันชี้หมื่นยังไงล่ะ อ่ะ น่าจะหมดแล้วนะ อ่ะ หลักๆก็ที่ทวนนะก็คือมีเอ็กพาราเดียครับ มีไอนี่นะ มีไอนี่ครับ มีกระดูกครับ มีเด็ดเผาประมาณ สี่ห้า ใบนี้แหละ ของที่น่าเก็บในบล็อกนี้ ถ้าเกิดไปนับของแต่ละสายนะ ก็ประมาณนั้นฮะ โอเค ก็รีวิวบล็อกสี่เนี่ย ผมเอาสั้นๆประมาณนี้แล้วกันเนาะ จริงๆมันก็ไม่มีอะไรเยอะมากกว่านี้แล้วเนาะ ที่เหลือก็จะเป็นพวกสายรองมากกว่า โอเค ก็ประมาณนั้นเนาะ โอเค สำหรับบล็อกสี่ก็รีวิวสั้นๆไว้ประมาณนี้ คือชมพูมันมีอะไรพูดเยอะไง เพราะว่าของมันเยอะกว่านี้ อันนี้มันแยกสีมันก็ไม่ค่อยมีอะไรมากเนาะ คือส่วนใหญ่ที่เก็บของพีของนอกสายมันจะมีนิดหน่อยฮะ ก็ประมาณนั้นเนาะ โอเคครับ งั้นเดี๋ยวคลิปนี้เราจบไว้ประมาณนี้แล้วกันนะ โอเคครับ บ๊ายบายครับ